สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตนะคะพลังงานนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนนะคะ เป็นดวงความรักนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน 2565 นะคะ การทำนายเป็นแบบภาพรวมนะคะ หน้าไพ่อาจจะตรงกับคุณ ตรงบางส่วนนะคะ หรือว่าไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ ขอให้คุณนะคะใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง แล้วก็พลังงานนะคะ สามารถสลับฝั่งกันได้ด้วย ขอให้คุณรับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ แล้วก็ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ จะดีที่สุดค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ขอเริ่มที่ energy ของคุณก่อนในตอนนี้นะคะ ชาวมีน ว่า energy ความรู้สึกตัวตนนะคะ ของคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรค่ะ Seven of Pentacles The Star ค่ะ Page of Wands The Tower ค่ะ และ Two of Pentacles สำหรับ Energy ของคุณนะคะ คุณมี The Star คุณมี The Tower นะคะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณอยู่ในช่วงของการเยียวยาจิตใจตัวเองค่ะ เพราะว่าคุณกับคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนาะนะคะ อาจจะเพิ่ง จบนะคะ ความรักความสัมพันธ์อาจจะเพิ่งเบรกกันไป หรือถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้จบกันเนาะ มันอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าคุณกับเขาอะค่ะเขาอาจจะหายไปนะคะ คนที่คุณอยู่ด้วยคนรักของคุณอะเขาอาจจะหายไปอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลย เพราะว่าไพ่ใบที่ตามมานะคะ มันมีพลังงานของ2เหรียญเนาะ มันเหมือนกับมันเป็นสถานการณ์ความรักที่มีคนที่แบบว่าไปไปมามานะคะ แบบผุบผุบโผล่โผล่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะยังไม่ค่อยมีความมั่นคงเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เนาะคุณก็เลยเหมือนกับพยายามมาโฟกัสนะคะ อยู่ที่ตัวเองนะคะ พยายามมีความสุขให้ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งพลังงานของ The Star มันแสดงถึงว่าตอนนี้คุณสามารถเยียวยาจิตใจตัวเองได้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนาะเหมือนคุณพยายามไปโฟกัสนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงิน คุณได้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ คุณอาจจะมีเริ่มต้นการทำงานโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ซึ่งตอนนี้ค่ะมันประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ด้วยพลังงานของ7เหรียญเนาะเนี่ยจากหน้าไพ่นะคะ เหมือนคุณน่ะได้ลงแรงเนาะลงทุนลงแรงไปแล้วตอนนี้นะคะ มันกำลังมีผลเนาะนะคะ งอกเงยออกมานะคะ ให้คุณได้เก็บเกี่ยวค่ะ นี่ก็จะเป็นพลังงานนะคะในฝั่งของคุณ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูพลังงานในฝั่งของเขากันบ้างนะคะ ว่าตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ เขาเป็นอย่างไรค่ะ ความรู้สึกนึกคิดตัวตนของเขาค่ะ Knight of Swords ค่ะ คนที่คุณดิวด้วยนะคะ จะเป็นชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม มีพลังงานของ The Fool ค่ะ มีพลังงานของ Knight of Cups ค่ะ เป็นหรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ มีพลังงานของ5คทานะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวธาตุดินด้วยค่ะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ ด้วยพลังงานของ King of Pentacles สำหรับ Energy ของเขานะคะ ตัวตนของเขาเนาะ เขาค่อนข้างที่อาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนใจร้อนนะคะ อารมณ์ร้อน แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อาจจะทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ ด้วยพลังงานของ Knight of Swords นะคะ นอกจากนี้เนาะดูเหมือนว่าถ้าเป็นในเรื่องของเขาจะเป็นคนที่รักอิสระ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาอาจจะยังเหมือนกับยังหวงความโสดอยู่อะค่ะ เขายังไม่เหมือนยังไม่อยากที่จะผูกมัดนะคะกับใครนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เนาะหรือว่าตอนนี้หรือที่ผ่านมานะคะ เขาได้มีการมามอบนะคะ ความรักให้กับคุณนะคะ ด้วยพลังงานของ Knight of Cups นะคะ แต่ว่า คุณกับเขาเนาะน่าจะมีสถานการณ์นะคะ ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยนะคะ ด้วยพลังงานของ5คทาคุณอาจจะมีปากเสียงกัน ซึ่งการมีปากเสียงนั้นนะคะ อาจจะตัวเขาเนี่ยค่ะอาจจะมีการใช้คำพูดที่ไม่ดีกับคุณนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าหลังจากที่คุณทะเลาะกันไปเนาะเขาก็ค่อนข้างที่จะนิ่งๆนะคะ ตอนนี้เขายังไม่ติดต่อคุณมา การที่เขาไม่ติดต่อมาอาจจะเป็นไปได้ว่าตอนนี้ค่ะเขาพยายามไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินของเขานะคะ หรือว่าอีกประเด็นหนึ่งนะคะ พลังงานของ King of Pentacles การที่เขาไม่ติดต่อมาตอนนี้ก็คือหลังจากที่ทะเลาะกันไป เขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเขาไม่ได้เป็นฝ่ายผิดนะคะ ก็เป็นได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นพลังงานนะคะในฝั่งของเขาแล้วก็ฝั่งของคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูสถานการณ์นะคะ ความรักนะคะ แล้วก็แนวโน้มในภาพรวมกันค่ะ สำหรับสถานการณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ พลังงานหลักนะคะ ได้5ดาบนะคะ 5 ดาบก็แสดงถึงการทะเลาะนะคะ คุณกับเขาน่าจะมีการทะเลาะกันมีปากเสียงกันจริงๆอะ่ะ แล้วก็มีฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่เหมือนกับว่าทะเลาะแล้วรู้สึกยอมแพ้นะคะ ยอมแพ้แล้วก็ขอเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้เนาะ แล้วก็หลังจากที่ทะเลาะกันนะคะ มันก็เป็นสถานการณ์ความรักความเงียบความสัมพันธ์ที่เงียบงันนะคะ ค่อนข้างนิ่ง แต่ในความนิ่งเนี้ยค่ะ คืออาจจะเป็นคุณกับเขาหรือว่าทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้นะคะกำลังมีการทบทวนนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ว่าจะทำอย่างไรต่อดีนะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือว่าแบบถ้าไปต่อก็คือจะพยายามแก้ไขปัญหาอุปสรรคอย่างไรนะคะ มีการทบทวนความรักความสัมพันธ์อยู่สำหรับ เหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เขาคนนี้เนาะNine of Cups เนี่ยนะคะตรงกับพลังงานของ Energy ของเขาด้วย เขาคนนี้นะคะมามอบความรักนะคะให้กับคุณนะคะ ซึ่งคนคนนี้ค่ะอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณก็ได้นะคะ ด้วยพลังงานของ6ถ้วย อย่างแรกอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณที่กลับมาคืนดีกัน หรือว่า2นะคะอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อน อาจจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนก็ได้นะคะ อันนี้2แล้วก็คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ค่ะ ที่เขามามอบความรักให้กับคุณ คนที่คุณดิวอยู่ด้วย คุณรู้สึกว่าคุณกับเขาเหมือนเป็นเนื้อคู่กันนะคะ เพราะมันมีพลังงานของ4คทาด้วยนะคะ เหมือนลักษณะเหมือน twin flame นะคะ หรือว่าคู่จากอดีตชาติเนาะ พลังงานของ6ถ้วยอะค่ะ แสดงถึงว่าอาจจะเป็นคนเก่าๆในอดีตชาตินะคะ ให้ต้องกลับมาพบมาเจอกันได้ด้วย นอกจากนี้นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีอายุที่แตกต่างกันได้ด้วยนะคะ เป็นรักต่างวัยเนาะ ซึ่งมันอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคหนึ่งด้วยก็ได้นะคะ ที่อาจจะทำให้คุณกับเขาอาจจะมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน แล้วก็เลยอาจจะมีปากเสียงกัน นอกจากนี้นะคะ เหมือนความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันมีคนเนาะเลือกที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ซึ่งการเลือกเดินออกไปจากความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ คือเดินออกไปทั้งที่ยังมีความรักให้อยู่นะคะ แต่อาจจะรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะยังไม่ใช่นะคะ หรือว่าอาจจะเพราะปัญหาอุปสรรคอะค่ะ มันมีมากมายเหลือเกินนะคะ ก็คืออาจจะไปต่อไม่ได้ ซึ่งปัญหาอุปสรรคเนาะ นอกจากอาจจะเป็นเรื่องวัยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ มันยังคลุมเครืออยู่ หรือว่าเป็นรักระยะไกลก็ได้นะคะ เหมือนตัวไกลแล้วก็แบบใจก็ห่างไปด้วยลักษณะนี้ก็เป็นได้นะคะ เพราะมีพลังงานของ The Moon ขึ้นมาด้วย สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเร็วๆนี้นะคะ เนื่องจากคุณกับเขาเนาะน่าจะมีการ เบรกกันไปแล้วล่ะ ห่างกันไปแล้วนะคะ ตัวคุณนะคะมองไปที่อนาคตแล้วค่ะนะด้วยพลังงานของ Knight of Wands คุณมองไปข้างหน้าแล้วนะคะ เหมือนคุณพยายามที่จะเหมือนกับอยู่กับตัวเองค่ะ คุณพยายามโฟกัสนะคะในเรื่องของการงาน แต่สำหรับความรักเนี้ยเนาะจริงๆแล้วคุณกับเขานะคะ ตัวคุณเองอะค่ะ ความรักนี้คุณกับเขาน่าจะมีการขอหรือว่าให้นะคะ ในเรื่องของให้โอกาสกันมาหลายครั้งแล้วก็ได้ ถ้าเกิดว่าคนรักเก่าของคนนี้เป็นคนรักเก่าของคุณนะคะ มีการให้หรือว่าที่ผ่านมาอาจจะมีการทะเลาะกันนะคะ ก็เลิกกันแล้วก็กลับมาดีกันอีกนะคะ บ่อยครั้ง ซึ่ง ที่คุณให้โอกาสกับเขานะคะบ่อยครั้งมันเป็นเพราะว่าคุณ เหมือนคุณจริงจังกับความสัมพันธ์เนี้ยค่ะคุณอยากจะเหมือนกับคุณอยากจะสร้างครอบครัวกับเขาคุณอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมันเหมือนแบบมันประสบความสำเร็จอะมันเป็นความรักที่สมหวังคุณอยากจะมั่นหมายนะคะคุณอยากจะแต่งงานเนาะมันเป็นแบบ ความหวังนะคะของคุณแล้วก็สำหรับใบบทสรุปนะคะในช่วงนี้มันเป็นพลังงานของ The Moon นะคะ The Moon มันเหมือนกับว่าตอนนี้นะคะคุณอาจจะยังรู้สึกเหมือนกับ อารมณ์ค่อนข้างดิ่งๆอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเพิ่งห่างกันไปไม่นานมานี้เองนะคะมันก็เลยทำให้คุณยังรู้สึกแบบว่ายังเศร้าใจอยู่คุณยังคงคิดถึงเขานะคะคุณอาจจะรู้สึกดิ่งมากในช่วงเวลากลางคืนนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูข้อความในใจของเขากันนะคะว่า ถ้าเขามาฝากบอกคุณได้นะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะเพราะว่าตอนนี้คุณกับเขาเหมือนจะห่างๆกันไปแล้วขอทราบข้อความในใจของเขาค่ะ เขาอยากจะบอกว่าเขาหวังว่าเขาจะสามารถ กลับคำพูดได้นะคะที่อาจจะเคยพูดไว้กับคุณนะคะ แล้วก็ I'm so attracted to you คือเขายังรู้สึกแบบสนใจในตัวคุณอยู่นะคะยังมี passion ยังมีความเสน่หาให้คุณนะคะ แล้วก็ I wonder if you are happy without me นะคะคือเขารู้สึกประหลาดใจนะคะว่าทำไมคุณถึงแบบมีความสุขอะค่ะได้เมื่อไม่มีเขา แล้วก็ เขา I am afraid to contact you นะคะคือเขากลัวที่จะติดต่อคุณมาก่อนนะคะแล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ I wish I had treated you better นะคะเขาหวังว่าเขาเนี่ยจะสามารถดูแลคุณได้มากกว่านี้เขาก็ยังมีความอาลัยอาวรณ์แล้วก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดูสถานการณ์ความรักของคุณนะคะในอนาคตกันนะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์เนาะในอนาคตนะคะจะเป็นอย่างไรค่ะ Nine of Pentacles Three อ๋อขอโทษค่ะ The Empress แล้วก็ King of Cups ค่ะ Energy คุณดีมากนะคะมันเป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะคะมีทั้งพลังงานของ Nine of Pentacles แล้วก็ The Empress เลยในอนาคตนะคะคือตัวคุณนะคะเหมือนกับคุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองค่ะคุณจะสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วมันจะเป็นลักษณะเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ ไม่ความรักอาจจะไม่ใช่เรื่องหลักของคุณ คุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องอื่น เรื่องการงานการเงิน คือเหมือนกับไม่มีความรักก็ได้ลักษณะนั้นนะคะ คือตอนนี้คุณ happy เหมือนคุณสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองแล้ว แล้วก็พลังงานของ The Empress นะคะ มันเหมือนกับว่าชีวิตคุณในอนาคตต่อจากนี้ค่ะ มันจะประสบความสำเร็จนะคะในทุกๆด้านเลยนะคะ แล้วก็ทั้งเรื่องการงานการเงิน แล้วก็ในเรื่องของความรักด้วย เพราะอะไร เพราะว่ามันมีพลังงานของ King of Cups ค่ะ ก็คือในอนาคตนะคะ จะมีคนมามอบความรักนะคะให้กับคุณ ซึ่งคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็เขาค่อนข้างที่อาจจะเป็นคนที่ก็จะมีอายุมากกว่าคุณนะคะ แล้วก็เขาค่อนข้างเป็นคนนิ่งๆ แต่ว่าเขามีความอบอุ่นนะคะ เขาอาจจะไม่แสดงออกมากเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็คือเป็นพลังงานในอนาคตของคุณ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาให้ไพ่ Oracle นะคะ แนะนำคุณนะคะ เดี๋ยวให้ Lover Oracle แนะนำค่ะ ขอคำแนะนำค่ะ ให้กับชาวมีนค่ะ ไพ่นะคะมาแนะนำว่านะคะ Don't make decisions based on guilt or what you think you should do, for it is only is being true to yourself that you can be true to others. แบงค์ว่าไพ่อยากจะมาสื่อสารว่าไม่ว่าตอนนี้นะคะ คุณจะตัดสินใจทำอะไรเนาะนะคะ ขอให้คุณตัดสินใจจาก ด้วยความจริงใจของคุณเองนะคะ คืออย่าตัดสินใจอะไรจากความรู้สึกผิดค่ะหรือว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณคิดว่ามันควรจะต้องทำ ก็คือเหมือนกับว่าให้คุณจริงใจกับการตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่าง มันเป็นความจริงใจของคุณ แล้วถ้าเกิดคุณตัดสินใจจากความจริงใจของคุณเองนะคะ มันก็เสมือนกับว่าคุณนะคะได้แสดงความจริงใจต่อการกระทำนี้ต่อผู้อื่นด้วยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาให้ Love and Romance Oracle ให้คำแนะนำกับคุณค่ะ ขอคำแนะนำค่ะ ให้กับชาวมีนค่ะ Very soon ค่ะ เร็วๆนี้นะคะตอนนี้นะคะไพ่น่าจะอยากมาบอกว่า สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยอาจจะเป็นในเรื่องของโครงการใหม่ๆ เรื่องงานเรื่องเงินอะไรของคุณก็ได้นะคะ มันจะประสบความสำเร็จในเร็วๆนี้ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณรอคอยก็ได้นะคะ เขาคนนั้นนะคะจะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ intense relationship ความหมายมันคือเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะ จริงๆความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมันมีความลึกซึ้งคุณกับเขาอ่ะมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบเป็นความผิวเผิน มันจะมีทั้งความรักนะคะความหลงเนาะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการหวาดระแวงหรือว่าหึงหวงด้วยคือต่อให้คุณจบกันไปนะคะคุณก็ยังเหมือนกับคุณยังไม่ลืมเขาอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น intense relationship นะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะให้ Angel นะคะมาให้คำแนะนำกับคุณค่ะ ขอคำแนะนำจาก Angel ค่ะให้กับชาวมีนค่ะ Attraction ค่ะแรงดึงดูดนะคะตอนนี้นะคะเหมือนไพ่อยากจะมาสื่อสารนะคะบอกคุณว่า ให้คุณนะคะเหมือนดึงดูดนะความโรแมนติกนะคะเข้าสู่ตัวคุณนะคะก็คือถ้าคุณมีความสุขนะคะความสุขนั้นนะคะมันจะส่งต่อไปให้ผู้อื่นแล้วผู้อื่นนะจะมีความสุขไปด้วยแล้วถ้าเมื่อคุณมีความสุขแล้วคุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆนะคะแล้วก็คนดีๆนะคะมาหาคุณนะคะให้คุณมีความสุขกับปัจจุบันเนาะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆนะคะรอบตัวคุณค่ะแล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ you deserve love นะคะ you are lovable นะคะก็คือคุณนะคะคู่ควร กับความรักที่ดีนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนน่ารักนะคะขอให้คุณจงเชื่อมั่นนะคะแล้วก็ศรัทธานะคะว่าคุณจะได้พบคนที่ดีนะคะแล้วก็สุขสมหวังนะคะมีความสุขนะคะในเรื่องของความรักสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเรามาให้ข้อคิดนะคะกับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ขอข้อคิดค่ะให้กับชาวมีนค่ะ หยุดกังวลนะคะเรื่องนี้ได้แล้วนะคะก็อย่าทุกข์อย่าเศร้านะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะมาสื่อสารแล้วก็ให้ลองไปในเส้นทางนะคะที่คาดเดาไม่ได้ดูบ้างนะคะอาจจะให้ลองเปิดใจนะคะ ศึกษาคนใหม่ๆหรือว่าทำอะไรใหม่ๆนะคะก็ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวนะคะความรักนะคะของชาวมีนนะคะแบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่องแบงก์ก็กราบขออภัยด้วยนะคะในความล่าช้าของคลิปนะคะเดี๋ยวจะนำไปปรับปรุงบริหารจัดการเวลาให้ดีขึ้นมากกว่านี้นะคะก็ขออวยพรนะคะให้ ทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆสมหวังในความรักนะคะแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ